ไม่มีคำถามก็แสดงว่าเข้าใจหมดแล้ว เข้าใจหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้ว แสดงว่ารู้จักทางพระนิพพานเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขี้เกียจเดิน ขี้เกียจปฏิบัติ ก็เลยสงสัยว่าจะทำยังไงถึงจะถึงพระนิพพาน คำตอบสันพา สันพา รู้จักไหมสันพา สันพาก็คือส่วนที่หนาหนาของพาแค่นกระบาลเสีย รู้แล้วทางไปนิพพาน แต่ว่าขี้เกียจปฏิบัติ แล้วทำยังไงจะถึงพระนิพพาน สันพานี่ อีสานนี่เข้าใจหมดนะบอกว่าสันพาเนี่ย ทุกอย่างมันต้องมาจากเหตุ เหตุก็คือต้องปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วผลมันถึงจะเกิดขึ้น เพราะผลเกิดจากเหตุ เราอยากเอาแต่ผล ไม่อยากสร้างเหตุ มันไม่ตรงตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมี หลักกรรมวาที เป็นหลักกรรมคือต้องลงมือปฏิบัติ กริยวาทีมีเหตุมีผล บอกเรียบร้อยเลยทำอย่างนี้ สร้างเหตุอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้ อันนี้ควรทำ อันนี้ไม่ควรทำ เพราะถ้าทำแล้วมันให้ผลอย่างนี้อย่างนี้ สร้างเหตุไม่ดีผลไม่ดี สร้างเหตุดีผลดี เมื่อรู้เหตุรู้ผลแยกแยะได้แล้ว รู้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้ว ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ จริงใจมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติให้เกิดผล เขาเรียกว่าวิริยะวาที คำสอนของพระเจ้านี่มีสามหลัก กรรมวาที ต้องลงมือปฏิบัติ ลงมือกระทำ ไม่ใช่หวังพึ่งปาฏิหาริย์ หวังพึ่งโชคลาง หวังพึ่ง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โน่นนี่มาดลบันดาล หวังพึ่งวัตถุมงคลจะมาช่วยให้เราร่ำรวย ให้เราดีขึ้น หลักธรรมของเจ้าสอนให้ลงมือปฏิบัติ ลงมือกระทำ สร้างเหตุที่มันจะทำให้เราดีขึ้น สร้างเหตุ ถ้าเราอยากมีเงินมีอะไรก็ต้องสร้างเหตุที่จะทำให้เรามีทรัพย์นั้น เนี่ยทุกอย่างมาจากเหตุ เมื่อทำเหตุดีถูกต้องแล้วผลก็เกิดขึ้น เรียกว่าลงมือกระทำกรรมวาที ไม่ใช่ไป ไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลอย่างนั้นอย่างนี้ เชื่อมงคลตื่นข่าว อันนี้พระพุทธเจ้าถือว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์ หลักที่สองก็คือว่า กริยวาที เป็นคำสอนที่ แยกเหตุแยกผลเรียบร้อยเลย มีเหตุมีผลหมด ทำไมจึงสอนให้ทำดี ทำไมจึงให้ละสิ่งไม่ดี เพราะว่าทำไม่ดีแล้วผลที่เกิดขึ้นมันไม่ดี ตายแล้วก็ไปอบายภูมิ มันไปแล้วก็ลำบาก ถ้าทำกรรมดี ปัจจุบันก็ดีขึ้น เมื่อตายแล้วเราก็ไปสุคติภูมิ ไปดี เป็นมนุษย์หรือเทวดา นี่เรียกว่ากิริยวาที จากนั้นลงมือปฏิบัติจริงจังที่นี่ พระพุทธเจ้านี่จริงจังมากเวลาพระองค์ปฏิบัติ ตั้งแต่ออกทรงผนวดคำว่าเกลียดคร้านไม่มีคำว่าอ่อนแอไม่มี เพียร อะไรที่คิดว่าตัวเองจะหลุดพ้นทำอันไหนทำเต็มที่แล้วรู้ว่าไม่ได้ผลหยุดทีนี้เลิกเลยเลิกแบบไม่อะไรอาวรณ์เลยเพราะตัวเองได้ทำเต็มที่แล้ววิริยะวาทีอะไรพอทำถูกต้องแล้วสุดท้ายก็ตรัสรู้บรรลุจริงเรียกว่าทำจริงผลก็เกิดขึ้นจริงพระองค์เอามาสอนก็มาสอนให้ลงมือปฏิบัติแยกเหตุแยกผลให้ดูเลย รู้แล้วเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติจริงจังที่นี่เรียกว่าวิริยะวาทีกัมมวาทีกริยวาทีที่ลงมือปฏิบัติต้องรู้ความจริงซะก่อนยอมรับความจริงพื้นฐานความจริงพื้นฐานคือยังไง ยอมรับว่าชีวิตเรานี่ต้องตาย นี่คือยอมรับเลยมันจริงมันเป็นความจริงไม่ยอมรับก็ไม่ได้ ต้องยอมรับว่าเราต้องตายแน่ๆพอพูดว่าตายแน่ๆนี่มันก็รู้สึกว่ามันต้องพลัดพรากต้องจากสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้เตรียมใจเอาไว้เลยมันความจริงมันเป็นอย่างนี้ความจริงคือมันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายอันนี้ก็เป็นความจริงพื้นฐาน ไม่กลัวตายคนอื่นตายก็เหมือนกันนี่คือเอาความจริงมาสอนจิตแล้วนะเนี่ยหรือว่าเรายังอยู่ในโลกมีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ต้องมีการกระทบอารมณ์เป็นธรรมดา เมื่อกระทบอารมณ์อารมณ์นั้นเข้าสู่จิตเราจิตเราเนี่ยมันก็มียินดีบ้างยินร้ายบ้างเมื่อมันเกิดขึ้นเรามีสติเห็นมันยินดีรู้ว่ายินดียินร้ายอยู่ยินร้ายมันก็ไม่เป็นไรเราอยากได้นู่นเราอยากได้นี่มีตัวตนก็เกิดขึ้นมาเราทำนั่นทำนี่ทำเพื่อเราหมดเลยกลายเป็นกรรมขึ้นมาแล้วที่นี่เวลาปฏิบัติก็เข้มแข็งตั้งสติดีๆนั่งที่ไรก็นั่งแต่หลับสับประงกอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็ต้องกระตุ้นจิตตัวเองให้มันตื่นหน่อย ทำทุกอย่าง เวลาปฏิบัติให้มีสติให้รู้สึกตัว ไม่ใช่ทำแบบอ่อนแอทำแต่ว่าได้ทำทำพอแล้วแล้วทำก็ต้องให้มันจริงจัง ความทุกข์มันเข้าครอบงำจิตได้ก็เพราะจิตเราอ่อนแอเนี่ยขาดสติขาดสมาธิปัญญามันอ่อนแออารมณ์อะไรมามันก็ครอบงำจิตได้หมดแหละ นึกถึงพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ทำความเพียร ตั้งแต่ออกทรงผนวดคำว่าอ่อนแอไม่มีเลยพระพุทธเจ้า ย่อท้อมีแต่บุกอย่างเดียวเลยจนแน่ใจว่าถ้าพ้นทุกข์ได้ต้องพ้นทุกข์แล้วในเมื่อศาสดาของเรามีความเพียรเต็มที่ตั้งอกตั้งใจเต็มที่เราเป็นสาวกเราก็ต้องพยายามเอาพระองค์เป็นแบบอย่างแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติไปเมื่อเราตั้งใจปฏิบัติวันใดวันหนึ่งมันต้องเกิดผลจนได้ตื่นสติทำให้จิตตื่นทีเราก็มาดูว่าจิตเราตื่นไหมเรารู้สึกตัวไหมรู้สึกตัวแล้วลองย้ายจิตไปดูอย่างอื่นดูสิ ทำได้ไหม แต่จิตมันนิ่งๆอยู่เฉยรู้ว่านิ่งได้ที่มันนิ่งเฉย เฉยจนกระทั่งมันจมลงไปมันไม่รู้อะไรเลย ถึงจะแน่วแน่แต่ไม่รู้อะไรเลย อยู่นานมากๆก็เสียเวลาเราก็ต้องมาเจริญสติปัฏฐานสี่ให้มากขึ้นตามดูกายตามดูเวทนาตามดูจิตตามดูธรรม หรือจะเดินตามทางของกิเลสของตัณหา ถ้าจะเอาตามกิเลสตัณหาก็คือตามความอยากความต้องการของตัวเอง ตามใจตามใจคือตามใจของกิเลส ปฏิบัติมันก็ต้องเข้มแข็งต้องยกจิตของตัวเองขึ้นมาไม่ใช่ทำแบบอ่อนแอ ทำเหมือนเด็กไม่มีอะไรจริงจังเลย ในสมัยพระพุทธเจ้าเด็กยังปฏิบัติได้เลยบัณฑิตสามเณร เป็นสามเณรอายุเจ็ดขวบเดินตามพระสารีบุตรไปบิณฑบาตเห็นชาวนาเขาเอาน้ำเข้านา ท่านอาจารย์ นั่นเขาทำอะไรครับอ๋อชาวนาเขาเอาน้ำเข้านา เขาเอาเข้าไปทำไมครับเขาเอาน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวเพื่อให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโต ออกรวงเป็นเมล็ดข้าว เอามารับประทานเป็นอาหารน้ำมีจิตไหมครับอ๋อน้ำไม่มีจิตโอ้น้ำไม่มีจิตนี่เขายังเอามาทำประโยชน์ได้ เขายังสามารถควบคุมมันได้จิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สินู่นน่ะ หันมามองจิตตัวเองเลยนะ เดินไปอีก ไม่ใช่อยู่ในท่าเดินจงกรมนั่งสมาธินะเดินบิณฑบาตธรรมดาเนี่ยมองไปอีกเห็นช่างลูกศรเขาดัดลูกศรเล็งลนไฟดัดท่านอาจารย์ครับนั่นเขาทำอะไรครับช่างลูกศรเขาดัดลูกศรเขาดัดทำไมครับเขาดัดให้มันตรงลูกศรมีจิตไหมครับ ลูกศรไม่มีจิต ลูกศรไม่มีจิตแต่เขาสามารถทำให้ตรงได้เขาสามารถดัดให้ตรงได้เขาบังคับให้มันตรงได้เอาไปทำประโยชน์ได้จิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิ ดูสิอายุเจ็ดขวบมุ่งตรงเข้ามาหาจิตตัวเองไม่ได้ปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนี่ยคนจะออกจากทุกข์คนอยากรู้ความจริงคนปฏิบัติจริงเดินไปอีกช่างไม้เขาถากไม้ ท่านอาจารย์ครับเขาทำอะไร ช่างไม้ถากไม้เขาถากทำไมครับ เขาถากให้มันตรง เพื่อเอาไปทำประโยชน์ ไม้มีจิตไหมครับไม้ไม่มีจิตตึ๊บเข้ามาที่จิตอีกแล้ว ไม้ไม่มีจิตเขายังทำให้มันตรงได้ เขายังเอาไปทำประโยชน์ได้ จิตของเราแท้ๆต้องฝึกได้สิ ต้องทำให้ตรงได้สิ เห็นช่องทางเลยเห็นอะไรทุกอย่างน้อมเข้ามาหมดเลย ลงนั่งขัดสมาธิตึ๊บจ่อเข้าไปหาจิตเลยจิตแท้ๆต้องฝึกได้สิจิตของเราต้องฝึกได้สิจิตของเราต้องฝึกได้สิไม่ไปไหนเลยอ่ะคุมเลย พอคุมไปปุ๊บพอกำลังมันพอมันก็ปล่อยของมันเองตอนแรกมันยังปล่อยไม่ได้ เพราะกำลังมันไม่ถึงกันมันก็จิตมันก็จะไปอยู่เรื่อย ก็ต้องคุมซะก่อนจอเข้าไปจอเข้าไปจอเข้าไป มันก็ได้ที่อะทีนี้คราวนี้มันก็มีกำลังตัวสติมันมีกำลังสมาธิมีกำลัง มันก็มองเห็นได้ร่างกายก็อยู่ของมัน ลมหายใจเข้าออกหายใจออกเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยหัวใจเต้นเต้นเองสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกาย ทำเองปอดฟอกโลหิตฟอกเองกระเพาะย่อยอาหารย่อยเอง ลำไส้เล็ก ช่วยย่อยอาหารช่วยเองลำไส้ใหญ่ บีบอาหารเสียของเสียออกจากร่างกายเพื่อที่จะขับถ่ายออกไปมันทำงานเองจุลินทรีย์ทั้งหลาย มันก็ทำหน้าที่ของของตัวเองอยู่ในนั้นเสร็จสรรพ นี่มันต้องมีสมาธิมันก็มองเห็นได้ ระบบของร่างกายมันทำงานของมันเอง ไอ้จิตมันจะไปยึดได้ยังไงถ้ามันเห็นน่ะ มันก็วางเฉยที่โอ้มันไม่ใช่ของเราเราไม่ได้ไปทำอะไรมันมันอยู่ของมัน มันเป็นกลางกลางมันเป็นธรรมชาติโว้ยมันก็ปล่อยสิอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากยึดน่ะ ถ้าเราทำหย่อแย่อ่อนแอแล้วเมื่อไหร่มันจะเห็นล่ะ ไม่มีทางหรอก ก็กินกินนอนนอนเที่ยวเที่ยว สวนเสเฮฮาไปตามเรื่องแล้วก็เกิดตายเกิดตาย ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเลยอ่ะ จะมาปฏิบัติจะมาศึกษาคำสอนพระเจ้าก็มาทำเล่นๆเหมือนเป็นของเล่น แล้วมันจะได้อะไรอ่ะมันทำเล่น เมื่อวานนี้เขานิมนต์ไป นู่นล่ะไปทางเขาวง เขาอาราธนาศีล เราก็บอกว่าเราให้ศีลไม่ได้ศีลมันให้กันได้เหรอมันต้องรักษาเอง คนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ย ท่านอาจารย์ก็เอาไปตามธรรมเนียมของบ้านของเมืองครับ เขาพาทำกันยังไงก็เอากันอย่างนั้น ก็ได้ครับไม่ได้ ศีลข้อที่หนึ่งคืออะไรเจตนา เว้น จากการฆ่าสัตว์ใครเว้น เจตนาของใครแล้วใครเป็นคนเว้นเจตนางดเว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็ อธิบายให้ฟังเรียบร้อย แล้วก็เลยบอกว่าเอาละอธิบายกันแล้วพูดกันแล้ว ถ้าต้องการให้ศีลตามธรรมเนียมอย่างที่เคยทำมา จะโกหกหลอกลวงยังไงก็ช่างให้ไป แบบคนตาบอดให้สอนกันนี่ละเอาไหม ถ้าต้องการก็จะให้ให้เลย เราก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเป็นความต้องการของคนขอแต่ถ้าหากว่าเห็นประโยชน์ ว่าต้องรักษาเองต้องงดเว้นเอง สิ่งที่ไม่ดีต้องงดเว้นเอง ก็ให้ตั้งใจสมาทานว่าเอาเองเลย อ๋อว่าเอาเองก็ได้ นาน แล้วข้อไหนเรารักษาไม่ได้อย่าไป สมาทาน พอสมาทานแล้วมันโกหกหลอกลวงพระพุทธเจ้า หลอกลวงตัวเอง ลวงโลกเนี่ยชีวิตมันจึงไม่เจริญเพราะมันไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองมันทำเล่น มันไม่รู้จักคุณค่าของความจริงของชีวิต ขอตั้งเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติในกามงดเว้นจากการกล่าวเท็จงดเว้นจากการเสพสุราเมรัย เอาแล้วทำจิตให้แน่วแน่ด้วยปากลงไปที่จิตบอก ทบทวนสิ่งที่เรา สามารถทานรับเอาเข้ามาในวันนี้แล้วทำให้มันได้ตามนี้ นี่คือศาสนาพุทธมันต้องมีความจริงใจจริงจังอยู่ในตัวมันเอง ไม่ใช่ของเล่น เดี๋ยวนี้ คำสอนของพระเจ้ามันเป็นของเล่นไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ คนมาปฏิบัติก็ปฏิบัติเล่นๆจิตมันก็ไม่อยู่กับตัวเองเพราะมันเล่น มันปล่อย มันไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรง มันไม่เห็นคุณค่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็มาทำทำไปอย่างนั้นแหละ แต่ก็ยังดียังมาทำใจก็อยากสงบใจก็อยากได้สมาธิใจก็อยากได้ปัญญา อยากได้มรรคผลนิพพานเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า มันต้องมีความตั้งใจจริง พระพุทธเจ้าได้ธรรมะเอามาสอนเนี่ย พระองค์เพียรจริง คำว่าไม่จริงไม่มีเลย ร้องว่าปฏิบัติอะไรจริงหมดเลย ถ้าจิตมันมีความเข้มแข็งมีความจริงจังมันก็ตั้งมั่นได้จิตเนี่ยถ้ามันอ่อนแอมันทำเล่นมันมันมันไม่จริงไม่จังมันไม่ตั้งมั่นหรอกมันเพลินไปกับเรื่องอื่นหมดศีลก็เล่นเล่นสติก็เล่นเล่นภาวนาเล่นเล่น มันกลายเป็นของเล่นไปหมด พอมันเล่นปั๊บจิตมันอ่อนแอ อ่อนแอมันก็สู้ฝ่ายกิเลสฝ่ายตัณหาอุปาทานไม่ได้มันก็ไหลไปเพลินไปของเล็กๆน้อยๆมันก็เอาชนะไม่ได้ถ้ามันมีความเคารพในธรรมะของพระพุทธเจ้าทำอะไรก็ต้องมีสติการมีสติการสำรวมระวังนี่แหละคือการที่เราทำด้วยความเคารพเมื่อมีสติแล้วก็ต้องมีสมาธิมีสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วก็ต้องเห็นความจริงเมื่อเห็นความจริงแล้วจิตมันก็จะต้องถอยออกมาจากอารมณ์ที่มันไปยึดไปติดไปคล้องนั้นเนี่ยมันก็ได้ผล เอาเตรียมอุทิศบุญนะ บุญก็ได้มาหลายหลายทางวันนี้เราก็ทั้งฟังธรรมะทั้งใส่บาตรถวายภัตตาหารรักษาศีลทั้งปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครบถ้วนแล้ว เกิดมาชาตินี้ ได้ทำความดีถึงพร้อม โดยเฉพาะมาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้ล้ำเลิศประเสริฐที่สุด อุทิศบุญนะ รวบรวมบุญของเรา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาศัยความตั้งใจของเราหรือเจตนาของเรานึกขึ้นมา ข้าพเจ้า ขอรวบรวมเอาบุญทั้งหมดที่เคยกระทำบำเพ็ญจนถึงขณะนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจากนั้นก็เริ่มอุทิศบุญ ขออำนาจพระพุทธเจ้าอำนาจพระธรรมอำนาจพระสงฆ์ดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวรของพ่อแม่สามีภรรยา ลูกหลานพี่น้องผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในบ้านเรือนในที่ทำงานร้านค้าบริษัทงานโรงแรมไร่นาสวนที่ดินในสมบัติพัสถานทุกชิ้นทุกอันของข้าพเจ้าให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายต้องการบุญจากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้าได้เถิดเมื่อรับบุญแล้วต้องการสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาด้วยอำนาจแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ทำความรู้สึกเหมือนบุญออกไปจากเรานะไปหาคนที่เราอยากอุทิศบุญให้แล้วก็สอนตัวเองด้วยนะทำบุญวันคล้ายวันขึ้นปีใหม่แล้วช่วงนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระยะของปีใหม่ เราจะทำอะไรอ่ะที่ให้เป็นคุณประโยชน์แก่จิตเรามีคุณค่าต่อชีวิตของเรามีชีวิตแล้วอย่าไปใช้ชีวิตในทางที่มันจะทำให้ตัวเองเสื่อมลงไป ทางแห่งความเสื่อมก็คือที่มันไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละอันนั้นเสื่อมแน่นอน จิตใจเจริญขึ้นเจริญขึ้นสามารถเปลี่ยนจิตของเราจากปุถุชนเป็นพระอริยบุคคลได้ฆราวาสญาติโยมก็เป็นได้พระสงฆ์องค์เณรก็เป็นได้เขาเล่าให้ฟังก็มีปรึกษาหารือสภาวธรรมก็มี จิตเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแค่เป็นพระโสดาบันนี่ก็ปิดประตูอบายภูมิได้แล้วกรรมอะไรที่เคยทำหนักขนาดไหนจะให้ตกอบายภูมิเป็นไปไม่ได้ทุกเท่าขี้เล็บโอ้โหมันเบาบางลงไปหมดเลยนะมันดีไปหมดเลยนะแล้วได้มาจากไหนได้มาจากการประพฤติปฏิบัติแล้ววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ